ถ้าเพื่อนๆมีเงิน 100,000 บาทจะซื้ออะไรในช็อปสโมสรนี้บ้าง ผมก็จะซื้อแว่นตาแชมเปี้ยน นี่ 15 ยูโร แน่นอนว่าจะขาดไม่ได้ก็คือลูกบอลนี่สีดำทะมึนราคา 29.99 ยูโร และสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือ ผมจะซื้อไว้ไว 10.50 ยูโร ว้าวแน่นอนว่าผมจะซื้อเสื้อทีมเหย้าของสตุตการ์ดนะ ราคา 3,000 กว่าบาท แล้วผมก็จะเอาชุดเยือนด้วย เอาชุดนอนไปด้วยดีกว่า 59.99 ยูโร นี่เป็นตัวมาสคอตของทีมด้วย ผมจะซื้อ hoodie อันนี้ สไตล์วินเทจดี 69.99 ยูโร ผมจะซื้อธงของเขาราคา 10 ยูโร แต่ถ้าผมซื้อ 2 ธงจะกลายเป็นธงธงมกจก ผมจะซื้อ slipper ไว้ใส่ในบ้าน 14.99 ยูโร ผมจะซื้อเสื้อวินเทจของสตุตการ์ดสวยจังเลย 59.99 ยูโร ผมจะซื้อหมวกสตุตการ์ดสีดำแดงขาววันนี้เป็นสีประจำสโมสรราคา 19.99 ยูโร ที่นี่มีแก้วแชมเปี้ยนลีกขายด้วย ที่แมนยูน่าจะไม่มีขายตอนนี้ เราไม่ซื้อ ผมจะซื้อรองเท้าของเขาด้วย มันสี plain ๆดีมากเลย ราคา 149 ยูโร จะซื้อปลอกคอกันหนาว ราคา 19.99 ยูโร ผมจะซื้ออันนี้เป็นเบาะรองนั่งให้ก้นไม่เจ็บราคา 14.99 ยูโร ตีจะเจ็บไหม
อุ้ย เจ็บ
เราอะซื้ออะไร
ผมพาไปดูผมเล็งไว้ละ
ต้องอย่างนี้สิ เราเป็นสายฟุตบอล
ที่ขัดส้วมครับ
ส้วมทองคำโอ้ 13.99 14 ยูโรครับ เผื่ออยากได้อะไรบ้าง คอมเมนต์บอกหน่อย เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย